ลักษณะของคนหนึ่งแสนยีน ผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียมียีนบกพร่องเพียงหนึ่งยีน ยังเหลืออีก เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยีนที่ทำหน้าที่ได้เต็มที่ เมื่อผู้ป่วยสามารถขจัดความขุ่นมัวแห่งอารมณ์ ขจัดความหลงผิด แล้วจะเกิดปัญญา ซึ่งจะแก้ไขปัญหาต่างๆ และกำหนดเป้าหมายการเรียนหรือเป้าหมายของชีวิต ผู้ป่วยสามารถศึกษาเล่าเรียนเพื่อเลือกสาขาวิชาชีพ ที่มีโอกาสเสี่ยงน้อยต่อการกระทบกระแทก ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายต่อตัวผู้ป่วย เช่น นิติศาสตร์ บัญชี เภสัชศาสตร์ คอมพิวเตอร์ สาม การวางแผนแต่งงาน ชายที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียสามารถแต่งงานและมีบุตรได้เหมือนคนปกติทั่วไป หากได้ลูกชาย ลูกชายจะปกติไม่เป็นโรคฮีโมฟิเลีย หากได้ลูกสาว ลูกสาวจะมียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝง ซึ่งจะถ่ายทอดโรคฮีโมฟิเลียไปให้แก่ลูกหลานต่อไป ดังนั้นจึงแนะนำให้ชายที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียมีแต่ลูกชายเท่านั้น เพื่อให้ยีนโรคฮีโมฟิเลียหมดไปจากครอบครัว แปดจุดสาม ข้อแนะนำหญิงในครอบครัวของผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียในการแต่งงานและการมีบุตร ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจเลือดว่ามียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงหรือไม่ หนึ่ง ชนิดของผู้ที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝง เนื่องจากโรคฮีโมฟิเลียเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม เกิดโรคในเพศชาย ส่วนเพศหญิงเป็นผู้ที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงโดยไม่มีอาการเลือดออกผิดปกติ โดยปกติจะมีหญิงจากครอบครัวผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการมียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงครอบครัวละ ห้าถึงหก คน ได้แก่แม่ พี่สาว น้องสาว น้าและป้าของผู้ป่วยที่เป็นพี่น้องของแม่ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับคำแนะนำปรึกษาทางพันธุศาสตร์เกี่ยวกับโรคฮีโมฟิเลียจากแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียรายใหม่สามารถวิจัยวินิจฉัยภาวะที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงได้โดยการ ซักประวัติครอบครัวและตรวจเลือด สอง การวินิจฉัยยีนที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงอย่างแน่นอน หญิงที่มีประวัติครอบครัวดังต่อไปนี้ เป็นผู้ป่วยที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องตรวจเลือดได้แก่ หนึ่ง ลูกสาวของผู้ป่วยชายโรคฮีโมฟิเลีย สอง ผู้หญิงที่มีลูกชายเป็นโรคฮีโมฟิเลียอย่างน้อยสองถึงสองคน โดยทั้งสองคนไม่ใช่คู่แฝด สาม หญิงที่มีลูกชายเป็นโรคฮีโมฟิเลียหนึ่งคน รวมกับมีพี่ชายหรือน้องชายญาติทางมทางมารดาเป็นโรคฮีโมฟิเลียหนึ่งคน หรือมีพี่ชายหรือน้องชายเป็นโรคฮีโมฟิเลียหนึ่งคน หญิงที่อาจมียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงได้แก่ หญิงที่มีประวัติโรคฮีโมฟิเลียในครอบครัวที่ไม่ใช่หญิงที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝงอย่างแน่นอน สาม การวินิจฉัยภาวะที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝง การวินิจฉัยภาวะที่มียีนโรคฮีโมฟิเลียแฝง สามารถตรวจได้สองวิธีคือ หนึ่ง การตรวจปัจจัยการแข็งตัวของเลือด ควรตรวจเลือดสองครั้งระยะห่างกัน